ครับ
สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ
โอ้โหโคตรมันเลย
อะไรอ่ะ
หมายถึงตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้มันมากตอนนี้คนเยอะมาก
โอ้แต่กลายเป็นคู่จิ้นไปแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกไงบ้าง
เดี๋ยวนะนี่ผมกลายเป็นคุณจิ้นป่านแล้วไหม อีกแล้วเหรอ
เห็นออมบอกว่าเป็นอะไรนะสาธารณะน่ะ
อ๋อ
จิ้นสาธารณะมันเหรอ
เป็นคนของประชาชนเป็นคนของประชาชนเป็นคนของประชาชน
ก็เลยเห็นบอกว่าปลื้มกันอยู่คู่นี้อย่างนี้
ใช่ครับปืนสายป่านอยู่แล้วครับฮะคือจริงๆเคยเจอตั้งแต่ตอนที่เป็นก๊อปไม้นู่นนะตอนเด็กๆแล้วอยู่ๆมาได้ร่วมงานในนิกเนี่ยก็จะแบบว่าสนิทใจนิดนึงแล้วคือ พอได้มาร่วมงานจริงๆแล้วเนี่ยคือสายป่านเขาเป็นคนที่แบบ คือไม้เรียกผู้หญิงคนนี้ว่าผู้หญิงฉลาดผู้หญิงเก่ง อย่างเงี้ยเป็นคนที่ผมยอมรับมาก
ขอบคุณค่ะคุณไม้ตายแล้วเขินเลย
เห็นแบบเขินออกจอนอกจอในจอ
เขินสิคะแหมหนุ่มหล่อขนาดนี้ ค่ะก็เขินค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่เขาชื่นชอบชื่นชมเราอะไรเงี้ยตัวเราเองเราก็ติดตามผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างที่รู้ว่าแต่ก่อนเคยทำงานร่วมกันเขาก็แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากอะไรเงี้ยก็เคยแบบปลื้มกับไมค์อย่างเงี้ยแล้วมาพอมาได้ทำงานร่วมกันแล้วรู้สึกว่า ไมค์เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์คือตอนแรกเรามองแค่ว่าเขาเป็นแบบศิลปินร้องเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก๊อฟไมค์หล่อ ร้องเพลงเก่งเต้นเก่งแต่ว่าพอมาได้ดูเรื่องของการแสดงอย่างเงี้ยตัวบัตรเองก็ทำงานด้านแสดงมาพอเห็นผลงานการแสดงของเขาเรารู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนมีพรสวรรค์และทำได้ดีแล้วก็ทุ่มเทกับงานทุกๆด้านจริงๆก็เลยรู้สึกชื่นชมค่ะ
ปลื้มเนาะโอ้ยปลื้มแทนจริงๆค่ะสรุปก็คือว่าได้ดูเนี่ยของดีแน่นอนกับเรื่องนี้
ในหนังค่ะในหนังค่ะได้ดูแน่ๆค่ะ
แน่นอนครับในหนังครับ
ค่ะเพราะว่าคุณในเรื่องของคู่กันด้วยป่ะคะ
ฮะ เปล่าครับเปล่าคือผมเดี่ยวๆผมแอบโซโล่มาเลยฮะแต่ว่าจริงๆในเรื่องสายป่านเนี่ยจะเป็นแฟนกับอเล็กซ์ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องรอดูค่ะในเรื่องแต่ว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอนคือมันไม่ได้แค่แบบว่าป่านกับเล็กซ์เป็นแฟนกันแล้วไมค์ก็โซโล่เดี่ยวมันมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ
ครับ
ค่ะรับรองว่าพรุ่งนี้ฮาโลวีนก็ฟินแน่นอน
แน่ๆค่ะแน่ๆค่ะ
ค่ะจะชวนใครมาดูคะเนี่ยคิดว่า
ก็จริงๆวันนี้ก็จะดูกันแล้วครับผมก็จะดูกันเป็นแก๊งเนี่ยฮะ
ใช่ ก็เตรียมติดตามดูแล้วกันฝากไว้หน่อยเนาะ
ค่ะก็สำหรับฮาชิมะโปรเจกต์นะคะไม่เชื่อต้องลบหลู่ใครที่ดูตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าหนังผีไม่น่าดูน่ากลัวปันขอบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ มันยิ่งกว่านั้นแน่ๆค่ะในเรื่องมันมีเรื่องของความรักเรื่องของมิตรภาพเรื่องของเพื่อนเหมือนผีอะเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้ว่าเขามีหนังเรื่องนี้ก็เหมือนกันมองแค่ตัวอย่างไม่เห็นต้องมาดูในหนังถึงจะรู้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
เนาะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยวันที่31ตุลาคม
31 ตุลาคมฉายวันแรกนะครับฮาชิมะโปรเจกต์ไม่เชื่อต้องลบหลู่ครับผมก็ไมค์สายป่านอเล็กซ์ออมเจสซี่นะครับผมนะฮะก็ทุกคนก็เต็มที่กับงานยังไงก็อยากให้มาดูครับไมค์เป็นคนกลัวผีมากมากของมากที่สุดแต่ไมค์ดูได้ทุกคนก็ต้องดูได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ฮ่าฮ่า
เวอร์